ดูเด็กแอบแดด แอบแดดนะ ไม่ได้อาบแดด มา เร็ว เห็นเท้าก็ขออภัยด้วยนะคะ อ้ายมาแล้ว เด็กแอบแดด อือหือ อือหือไหนล่ะ เอาเอาเอา ทุกคน ทุกคน เอา ครับผม อ่ะ ดีไหม อืม วันนี้ขอเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ตาเหนื่อย หนูอย่าไป ขยับกล้องพี่ทำไมเล่า เออ เป็นยังไง อืม ชอบใจค่ะ ชอบใจ โอ้ย ชุบจุงเบย ไม่เห็นอะไรมั่งเนี่ย หืม เห็นอะไรมั่งเนี่ย โอ้ย อย่าถีบสิลูก โอ้ย อืม เห็นหวีไม่ได้เลย ตัวละนุ่มเนียมนุ่มเนียมไปหมดนี่ ว้าย ขอโทษ อืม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  ขอ ขอหวีตรงพุงมั่ง อืมหืมสุดยอด ว้าย กระแทกปากเดียวอ่ะ ว้า ว้า หล่อที่สุด อืม อืม โอ้ย ม อืมเอาข้างนี้มั่งเอาข้างนี้มั่งเอ้ย อืมอืมกล้องเห็นอะไรมั่งล่ะถ้าหนูลุกมาอย่างเงี้ย กล้องมันก็ถ่ายพื้นเฉยเอ๊ะ ไม่มีเวลาเล่นกันเลยเลยค่ะเดี๋ยวนี้ เหนื่อยมากแต่ละวัน อืม อืม ไม่แปลกใจเลยเนาะว่าทำไมถึงเขียนนิยายเจอแต่คนหล่อๆรวยๆ เพราะในชีวิตจริงคนเรามันไม่มีไงคะ ปากกามันอยู่ในมือนะจินตนาการเรื่องอะไรได้ก็เขียนไปเรื่อยเปื่อยนะคนเขียนนิยายเนาะ อยากจะได้พระเอกหล่อๆ เป็นไปได้อยากพระเอกพระเอกหำใหญ่อย่างดีเจภูมิดีไหม <laughs> ไม่ดีหรอก ปล่อยเฮียเข้าไปผจญภัยต่อไปเถอะ ดูสิคะทุกคนดูขนรวย เห็นไหม พอแล้ว อืมตาไปอ่าฉีกใบมะกรูดมาค่ะไม่ได้ฉีก คือก็ตัดเป็นใบๆนะคะแล้วก็เอามาซอยเนาะ เพราะว่าเขาเป็น แม่บ่นค่ะแม่บ่นว่าฉี่บ่อยตอนกลางคืนเนาะแล้วเผอิญ ตาก็ไปเจอสูตรนี้มาว่ามี คุณผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่ ค่อนข้างเก่งเรื่องสมุนไพรเนาะ เขาก็บอกว่าใครที่ ปัสสาวะบ่อยตอนคืนนอนไม่หลับนะคะก็ให้เอาใบมะกรูดเนาะ มาซอยแล้วก็มาคั่วกับกระทะนะคะคั่วให้แห้งเนาะ แล้วก็เอามาดื่มก่อนนอนแทนชานะคะเป็นชาถ้วยเล็กๆพอ นะคะแล้วอาการนอนไม่หลับอาการฉี่ ที่ต้องตื่นมาหลายๆรอบตอนกลางคืนก็จะดีขึ้นตาก็เลยลองซื้อมานะคะแล้วก็มาเสียเวลานั่ง เด็ดแล้วก็ หั่นซอยหนูจะแทะเท้าพี่ทำไม มันก็เลยเสียเวลาหน่อยนะคะก็เหลือเหลือแค่คั่วเนาะ ก็เดี๋ยวก็เก็บใส่กระปุกไว้แล้วก็ให้แม่ซดตอนกลางคืน ลองดูว่ามันจะดีขึ้นไหม ตอนนี้บังคับให้ทำหมดทุกอย่างค่ะวนเนาะ กัดทำไมรวยเจ็บ ดูทำหน้าดิคะเด็กโดนดุ <laughs> อยู่ดีๆหันมากัดเท้า เนี่ยเรานะมันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> เด็กโดนดุ โอ้ยขน ตอนเช้าๆให้ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ถ้าเป็นพี่เบิร์ดนะ พี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตอ่ะ ตาเคยดูนะ เขาก็พูดว่าเขาดื่มน้ำผสม มะนาวนะคะ เขากินแก้วใหญ่ๆ แก้วโตๆเลยเนาะ สามแก้ว แต่ของของแม่ตาเนี่ย ตาให้กินแค่ขวดเดียว ก็เพราะว่าเขาบ่นว่าเขากินไม่ได้นะคะ ก็ให้กินประมาณขวดเท่านี้นะคะ อ่า หกร้อย หกร้อยมิลลิลิตรนะคะ ตอนแรกเขาก็บ่นว่าดื่มไม่ได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็จะเจอภาวะน้ำตาล เลือดข้นอะไรพวกนี้ แต่ถ้าเราดื่มน้ำได้เยอะๆ ยิ่งเป็นน้ำอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะดื่มง่ายเนอะทุกคน ก็ปรากฏว่า เช็คน้ำตาลแม่ตาเป็นคนที่ กินหวาน ชอบกินหวานนะคะ เขาก็กลัว เขาก็กลัวเหมือนกันว่าเขาจะเป็นเบาหวานเนาะ แล้วปรากฏว่า น้ำตาลอยู่แค่แปดสิบหกเนาะ ก็เลย เขาก็เลย เชื่อ เชื่อ เริ่มเชื่อละ เริ่มเชื่อในสิ่งที่ตาพูดอะไรอย่างเงี้ย แต่แค่น้ำเปล่านะคะ ไม่ได้บีบมะนาวลงไป เพราะว่าค่อยๆเขากิน เนาะ ตาก็ดื่มค่ะ ตาก็ดื่ม ตอนนี้ก็เริ่มมาบังคับให้พ่อดื่มด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกเนาะว่าเราเป็นอะไร บ่นกันเยอะแยะแล้ว ไปดีกว่า จะได้พักผ่อนนะคะ ตาเหนื่อยจังเลย ตื่นตั้งแต่ตีสี่มา ยังไม่ได้หยุดเลยนะคะ ไม่ได้หยุดร่างกายเหรอ ทำงานเหนื่อยเหรอ เปล่า ยังไม่ได้หยุดพูด ไม่หยุดกิน <laughs> เปล่านะคะ คนละเรื่องพูดให้หาไปงั้นแหละ ขอบคุณสำหรับการติดตามมารวย แล้วก็เรื่องที่ตาบ่นให้ฟังนะ ทุกคนลองทำตามกันได้นะคะ ก็ตื่นเช้ามาลองดื่มน้ำเนาะ เอาเท่าที่เราดื่มได้ หนึ่งแก้วก็ได้ค่ะ เนาะ ลองดื่มแล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ มันจะลดภาวะที่ทำให้เลือดของเรานะข้น ได้นะคะ แล้วมันก็ ทำให้เลือดเราไม่หนืดอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรื่องมะกรูด ใบมะกรูดเดี๋ยวตามมาอัปเดตให้ฟังอีกที ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ